สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐสุดา สงบุตร ชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ ปวชหนึ่ง อาชีวะคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ อาชีวะสิงห์บุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรินทร์อยู่สุข ชื่อเล่นชื่อจาวค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ สายศิลปภาษาโรงเรียนอินบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัชรวดีต่ายนิน ชื่อเล่นชื่อนิวเคลียร์ค่ะ โรงเรียนอินบุรีค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองค่ะ สายวิทย์คณิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรดามยมทอง ชื่อเล่นชื่อเหลค่ะ เรียนอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาค่ะ แผนกอาหารและโภชนาการค่ะ
ชื่อวรเชษฐ์ พลนุชครับ ชื่อเล่นชื่อปิ๊ง วิทยาลัยอาชีวะสิงห์บุรีครับ ปวช ปีหนึ่ง แผนกอาหารและโภชนาการ
ผมชื่อนายอานนท์ พุทธเสือ ชื่อเล่นชื่อนนท์ วิทยาลัยการอาชีพอินบุรีครับ ปวชหนึ่ง ช่างยนต์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรพลจารักษ์ชื่อเล่นชื่อเพียวครับ วิทยาลัยการอาชีพอินบุรีครับ ปวช ปีหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิสรคล้ายเหลง ชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนอินบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรพัฒน์วงศ์สุวรรณ ชื่อเล่นออโต้ครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนอินบุรีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงที่คำพรขวัญนาคค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ โรงเรียนอินทบุรีประทานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมลภาแซ่เมา ชื่อเล่นมนค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า แผนการเรียนคณิตอังกฤษ โรงเรียนอุตรดิตถ์ค่ะ
เพราะว่าอนาคตอยากประกอบอาชีพเป็นคุณครูค่ะ เลยตัดสินใจมาเรียนสายสามัญ
อยากเป็นช่างไฟครับ
น้าแนะนำมาบอกว่าให้เรียนสายวิทย์คณิต เพราะว่าจะได้ไปต่อเป็นพยาบาลได้ค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าเราตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ต้น
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ช่วยได้มากเลยค่ะกับการเรียนที่นี่ เพราะว่าเรียนที่วัดปลาไหลก็คือครูปูพื้นฐานให้แล้วก็ช่วยให้เรา สามารถเข้าใจในเนื้อหาเรียนได้
ไหวครับ
ไหวครับ
ไหวครับ ต้องมีความพยายามด้วยครับ
ก็ต้องขยันค่ะ
ไหวค่ะ ถ้ามีความตั้งใจที่จะเรียนจริงๆ
คิดว่าเรียนไหวแน่นอนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนอะเป็นแค่องค์ประกอบย่อย ส่วนตัวเราเองอะเป็นองค์ประกอบหลัก ซึ่งขึ้นอยู่กับความตั้งใจว่าเราอะมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าเรามีความตั้งใจมาก แล้วก็มีความมุ่งมั่นยังไงก็เรียนไหวอยู่แล้วค่ะ
ให้ตั้งใจเรียนค่ะ เข้าเรียนทุกวันไม่โดด
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากๆค่ะ
ส่งการบ้านให้ครบค่ะ แล้วก็เชื่อฟังครูด้วย
ก็เชื่อฟังคุณครูขยันส่งงานค่ะ
อย่าเล่นเกมมาก
ขอให้ตั้งใจเรียนครับ
ก็ให้ตั้งใจเรียนครับ ไม่โดดเรียน
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเชื่อฟังอาจารย์ ตั้งใจเรียนเรียนให้จบค่ะ
ก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียน ขอให้สอบได้เกรดสี่ทุกวิชาครับ
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู ไม่เกเรค่ะ
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียน ตั้งใจทำการบ้านส่งครูค่ะ พยายามทำเกรดไว้ให้ดีๆ เพราะว่าเกรดมีผลต่อการเรียนต่อแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากให้น้องๆหมั่นทำกิจกรรมของโรงเรียน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ
อยากจะขอบคุณคุณครูที่เคยอบรมสั่งสอนหนูมา ที่หนูทำอะไรไม่ดีไว้ก็ขอโทษคุณครูทุกคนค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่คุณครูให้ความรู้ผมตั้งชั้นตั้งตอนชั้นป สี่ ครับ และขอให้ครูทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
ก็ตอนอยู่โรงเรียนวัดปลาไหลถ้าเกิดหนูทำอะไรไม่ดีก็อยากจะขอโทษคุณครูทุกคน รักคุณครูค่ะ
ให้ครูสุขภาพแข็งแรงครับ มีความสุขทุกคนครับ
ขอให้คุณครูมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอให้ครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ครูมีความสุขค่ะ
ขอบคุณที่ครูให้ความรู้หนู ทำให้หนูเป็นคนดีค่ะ
ขอให้ครูทุกคนมีความสุขมากๆ
ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่อบรมสั่งสอนหนูมาค่ะ ขอให้ครูทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้ความรู้คอยอบรมสั่งสอนมาค่ะ ขอให้คุณครูทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอแต่นักเรียนที่น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ